สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ ค่ะ หลังจากที่ทำความสะอาดที่อยู่นะคะ ให้กับ พ่อพลายกับแม่ใหญ่เสร็จแล้ว แล้วก็ทานข้าวทานปลาเสร็จนะคะ วันนี้ก็จะมาที่แปลงหญ้านะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ที่แปลงหญ้านะคะ เกือบทุกวัน นี่ค่ะหญ้าของเรานะคะที่จะ เอามาซ่อมแซมนะคะ บริการ บุญหลง นี่คือแปลงที่เรายังซ่อมแซมทุกวันนะคะแม่ๆ เริ่มจะสวยแล้วค่ะ อาหารของแม่ใหญ่กับพ่อพลายนะคะ ก็จะแกะเอาหญ้านะคะ ที่ออกรากแบบนี้นะคะ นี่มาซ่อมแซม ช่วงหน้าฝนก็จะติดง่ายค่ะ แต่ว่าเราก็ ต้องซ่อมแซมช่วงฝนตกด้วยนะคะ นี่มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่เราซ่อมก่อนนะคะ โตทันกันแล้วค่ะ ออกยอดใหม่นะคะ ทันกันแล้วค่ะ เราก็ต้องดูแลแปลงหญ้านะคะ เพราะว่าแปลงหญ้าของเราก็มีน้อยนะคะ กับช้างสองเชือกนะคะ ที่ซ่อมแซมนะคะ ทุกวัน แบ่งไปนาด้วยนะคะ มาซ่อมแซมหญ้าด้วย เราก็ต้องเลือกต้นหญ้าที่สูงกว่า ต้นที่ ยังอยู่นะคะ ที่ยังอยู่ในแปลงนะคะ เขาก็จะ โตทันกันนะคะ เขาก็จะติดรากค่ะ ติดราก แล้วก็จะต่อยอดใหม่แบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือก็คือจะโตเร็วค่ะ ก็จะได้ทันกันนะคะ พี่โอมกับ คุณพ่อนะคะ มาตัดหญ้า ก็จะใช้เครื่องตัดนะคะ จะได้ร่อน หญ้าที่เป็นวัชพืชออก ก็จะมีปลูกใหม่ด้วยนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ติดทาง ฝั่งนี้นะคะที่จะปลูกใหม่ วันหยุดก็ได้พี่โอมนะคะ มาช่วยทำงานนะคะ ส่วนน้องคิมออมเมื่อวานก็ ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้ก็ให้ทำการบ้าน ก็ตัดหญ้าออกด้วยนะคะ ที่ทางรถนะคะ จะได้วิ่งสะดวก โอ้ หมวกนี้คือ ทั้งลูกทั้งพ่อนะคะ หมวก เพราะว่า จะมีเขาเรียกอะไรนะคอเลน เขาเรียกอะไรนะ
สวัสดีครับผม
แมลงที่
อะไร
แมลงเวลาเราตัดหญ้าก็จะมาต่อยที่หัว ก็จะ
ผมแมลงวีครับผม แมลงวีที่ชอบตอมขี้ช้างนะครับผม เวลาตัดหญ้าก็จะมาเจาะหูเจาะตานะครับผม ต้องใส่หมวกครับ
บุญหลงทำอะไรเดี๋ยวบุญหลงนี่
ผมจะมาช่วยเฮ้ย
<laughs>
นอนทับหญ้าทำไมเดี๋ยวลุกขึ้น
ลุกขึ้นแล้วฮู้เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวช้างมากินดิ อะไร
ค่ะก็ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็จะพาหนุ่มสาวออกเดินนะคะ ดูท้องฟ้าแล้วมืดๆนะคะ
ต้องรีบเดินครับ
ต้องรีบเดินค่ะ เดี๋ยวฝนตกนะคะ พี่โอมก็จะต้องกลับบ้านด้วยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนก็ ฝนถ้ามืดมานี้คือตกเลยนะคะ เข้าสู่หน้าฝนแล้ว ไม่ต้องอาบน้ำหรอกทองคำ กับแม่ใหญ่นะคะวันนี้
หาไปบุกทุ่มครับ
<laughs> ไม่ต้องอาบน้ำนะคะ
มา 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 ดู ติดตามไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มเทาไป นี่จะมงเก็ตเหรอตัวนี้ หาไม่ใหญ่ก่อน
หาแม่ใหญ่ก่อนหาแม่ใหญ่ก่อนส่วนแม่ใหญ่ออกเดิน แม่ใหญ่ว่าถูกใจนะคะพี่โอมมานี้ได้ออกเดินพร้อมทองคำ
มาถึงก็ไม่สนใจอะไรกินอย่างเดียว
แม่ใหญ่ก็จะถูทองคำ <laughs> ดู แย่งเขาแย่งเขาดูมีซบ ซบเขาอีก <laughs> ถูหน่อยทองคำถูหน่อย ดู <laughs> โอ้แม่ใหญ่จะได้ออกเดินเดี๋ยวฝนตก ดูโอ้ขัดใจ <laughs> อารมณ์เสียเลยแม่ใหญ่ว่าพี่โอมนี่ อะไร ทองคำนี้ สมชื่อทองคำนะคะแม่แม่ ทองคำว่าตามมาเลยแม่ใหญ่ตามมาเลย
วันนี้จะพาไปกินกอไผ่ แปลงหญ้าของเรา หลังแปลงหญ้าครับ
บุญหลงไปทางไหน
อาบูหลู
ฮะ ไปทางไหนบุญหลง ผิดแล้วนั่นผิดแล้ว
เนี่ย
เวลาเดินมีเดินหลบน้ำด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทางแปลงหญ้านะคะ ถึงกอไผ่แล้วทองคำ <laughs> ดูฝั่งนู้น <laughs> แม่ใหญ่กับพี่โอม แม่ใหญ่กินหญ้า กินแต่ข้างทางเด้อแม่ใหญ่อย่าไปกินหญ้าเขานะ แม่ใหญ่นี่มุดอย่างเดียวเลยนะแม่ใหญ่
โอ้ย โอ้ย
อ้าวสั่งแม่ใหญ่ถอยทองคำถอยด้วยทองคำจะทำอะไร
เลือก
โอ้ ทองคำนี่
โอ้ย
<laughs> ทำอะไรอ๋อทองคำจะเอากิ่งไม้ออกให้นะคะ
เลือก เลือก
เดี๋ยวทองเดี๋ยว
โอ้ย
ไหน
เลือกเดิน
อ่ะ
เลือก เลือก
ไม่ใช่ <laughs> ดูเอายาก่อน
โอ้ย
อ้าวเอากิ่งไม้ออกจากทางให้ด้วยทองคำ นะ เนี่ยมาฝั่งนี้ทอง อ้าวติดงาออกมา
โอ้ยเหนียว
เอาติดงาเอา
เอา
<laughs>
เอาทำตัวนั้นทีนี้เอา
อ้าวทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
โอ้ย
เห็นกอไผ่ทิ้งแล้ว
เรือ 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 เรือ
เออแบบนี้แหละ
ไปโอ้ยโอ้ย
เอาติดงาออกมาอีก <laughs> ติดงาออกมาอีก
เรือ เรือ เรือ
<laughs>
เอาเสียงแกออกไปเหรอ
เอา เอา <laughs> โอ้
เรือ
เออนั่นแหละผลักออกนั่นแหละเออ
เรือ เรือ
ผลักแบบนั้นแหละ <laughs> ได้แล้วแหละได้แล้วแหละเดี๋ยวติดงาออกมาอีก
เรือ เรือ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 
เออ
เรือเรือ
อ่า
โอ้ย เรือ ปะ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 
พอแล้วพอแล้ว
ตัว
<laughs> เล่นแล้ว
เอา
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เอา
เล่นแล้วเอา
เรือ
เอาเอา
เรือ
<chuckles>
เรือ
อ่า
เรือถอยถอย เรือเรือเรือ
อ่า
งงงงตาครับ
โอ้ไม่อยากจะเอาออกด้วยวะ
ตาก็ไม่เข้าใจ มีการทางครับผมรถสัญจรไม่ได้ถอย เอาสนุกเลยกินอย่างเดียวเลย
นู่นนู่นนู่นเอาฝั่งนู้นด้วยเลยฝั่งนู้นก็มีนั่น
เอา รถวิ่งไม่ได้เหมือนกัน ตัดแล้วแต่ว่าเขาไม่เอาออกจากทางเนาะ เรือ เรือไหน เดี๋ยว น่าจะได้กินดอก
กินก่อน
เรือ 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 เรือเอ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 อเรือ เรือ เออ เออเออ เออ
เออเก่งแล้วแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละเก่งแล้วเก่งแล้ว
เออ
อ่ะ
โอ้ย หมดวิ่งง่ายแล้วทีนี้
อ่า
ถอย ถอยถอยถอย ถอย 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 ไป เดี๋ยวดูเนาะ
เดินไม่ทันเลยค่ะ หนุ่มสาวนี่เดินเร็วนะคะ
นอนลง
กลับบ้านด้วยนะคะ
นอนลงนอน
ด้วย
เออนอนลงเดี๋ยวลง เดี๋ยว
ขึ้นไปด้วยนะ ปล่อยมันสิ
เออสองเออ
ฮะ
เออ
เดี๋ยว
เออ
เอาค่ะกลับไป เดี๋ยวสักพื้นใด
เออเอา
เดี๋ยวจะพึ่งนะทอง
โอ้
เราก็จะออกมาทางนี้นะคะ ทางกลับบ้านนะคะ
ที่พกบ้านลอยทองพอดี
ก็มาตรงที่ทะลุบ้านของน้องพลอยทองนะคะ มาดูบรรยากาศ จะเจอเจ้าถิ่นไหมคะ ดูเขาไม่ออกมาไปถามหาเขาอีกนะบุญหลงนะ
มาถึงบ้านแล้วครับผม
มาแล้วนะคะ
อันนี้มีลิงตัวลังมาด้วย ตัวลังความเมื่อยครับเดินมาถึงอะไรขึ้นช้างมาด้วยครับผม เดี๋ยวมาดูตอนลงครับผมขึ้นเห็นแล้วเดี๋ยวมาดูตอนลงครับ เรือ ลงตรงนี้เลยนะตรงนี้เลย เอาลง
แล้วเราสิทายังใส่
ลงเลย ลง ลงลงลง ลง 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 ลงลงลงเดี๋ยว เดี๋ยว เจดี้เฮ้ย ลงหาเจดี้เออ เย้ มาลุกขึ้น เออ ลุก โอ้ย โอ้ย ดูนะ ดู ดู
ได้เดินออกกำลังกายแล้วนะคะ ก็ ไกลพอสมควรก็เลย ขอขึ้นพ่อพลายมาด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม